สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะพามาดูต้นกล้านะครับผมต้นกล้าอายุ3 เดือนนะครับผม3 เดือน 4 วันนะครับ ก็รวมๆน่าจะประมาณ94 วันนะครับลงดินแล้วนะครับตอนนี้ อันนี้อยู่ที่24 เซนนะครับ24ถึง25 เซนนะครับดูใบเริ่มสวยนะครับต้นไทรสวยนะครับอันนี้คือเราเพาะเองตั้งแต่แรกนะครับผมอายุ3 เดือนนะครับ ก็ได้ประมาณนี้แล้วก็ใบเริ่มใหญ่นะครับผมจำลงถุงไป1 สัปดาห์นะครับ1 อาทิตย์นะครับรากเดินเต็มถุงเลยนะครับ ต้นโตดีมากนะครับตอนจำลงไปเนี่ย10 เซน15 เซนนะครับตัวนี้โตได้ดีมากนะ ลงดินไปหลายต้นแล้วนะครับ นี่ สวยๆเลยครับ ดินไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าเราตามวิธีการลงเนี่ยดีนะครับต้นก็จะเติมได้ดีโตได้ดีนะครับคอยดูนะครับ โอ้สวยมากเลยครับ ดูนะฮะ ลงดินไปแล้วนะครับอันนี้ต้นกล้านะครับอันนี้ผมจะเลี้ยงไว้ก่อนนะครับ คือผมจะไม่ใช้แบบนี้แน่นอนนะเพราะว่านานนะครับกว่าจะได้กินใบอะไรอย่างเงี้ยมันอ่อนนะครับต้นมันอ่อนมาก ผมก็เลยนะครับเลี้ยงไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเลี้ยงให้ต้นสักเท่านิ้วก้อยนะครับผมสูงสักประมาณนี้ประมาณเมตรนึง แล้วทีนี้เราก็ตัดครึ่งต้นแล้วครับตัดประมาณนี้เลย แล้วก็เอายอดนะครับมาเสียบผมจะเสียบของพันเหรียญทองหมดเลยนะครับ ถ้าเราทำแบบนี้จะดีกว่าเยอะนะครับ แล้วก็ไปดู ต้นเสียบยอดนะครับ อันนี้ผมลง อันนี้เป็นต้นนี้เป็นตอนกิ่งนะครับแล้วก็เสียบยอดเป็นยอดคู่นะครับต้นนี้ แต่ว่าถุงยังคลุมอยู่นะครับผมลงไปแล้วรากเดินเต็มถุงเลยนะครับ เสียบยอดชุดหลังนี้รากเดินดีทุกต้นมากนะครับ กระจุมเดินดีมากครับ นี่ แล้วก็นั้นเป็นเสียบยอดคลุมถุงเหมือนกันนะอันนี้ต้นกล้าอันนี้ต้นติดตานะครับติดตาผมลงหลายแบบมากนะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับ3 แถวเนี่ยแถวละ4 ต้นนะครับเป็นเหรียญทองส่วนใหญ่นะครับมีก้านแดง2 ต้นฝั่งนั้นนะครับอันนี้แตงกวานู่นก้านแดงครับผม ปลูกหลายๆพันนะเป็นผสมผสานไป อันนี้เป็น ติดตานะครับผมเสียบตาคู่นะครับตาบนตาล่างเลยเสียบ4นะครับ แล้วก็ต้นนี้เป็นเหรียญทองติดตานะครับเห็นไหมเสียบตาผมได้มา1กิ่งใช่ไหมครับประมาณนี้แล้วก็ผ่าครึ่ง เสียบนะครับติดดีสวยนะครับ นี่เหรียญทองแท้นะครับตาเหรียญทองแท้นะครับ แต่ว่าก้าน มันยังอ่อนอยู่นะครับเลยออกเด้งๆหน่อยๆครับเดี๋ยวพอ ต้นก็โตเริ่มแก่เนี่ยนะครับใบก็จะเปลี่ยนเองนะครับนี่เห็นไหมทุกคน ตรงนี้มีเว้าตรงนี้นะครับเริ่มที่จะเป็นรูปใบโพแล้วนะครับเหรียญทองเรา หนอนกินโหดมากแมลงพลัดนะครับนี่ คือเหรียญทองแท้นะครับ ดูใบยอดก็น่าจะรู้นะครับใบยอดเจ็ดสีนี้นะครับกล่องเหรียญทองนะ ลงไปแล้วต้นนู้นก็เสียบยอดเหมือนกันนะครับ อันนี้ที่ลงดินไปเดี๋ยวเย็นๆนี้นะครับจะปล่อยคลิปวิธีการปลูกต้นเสียบยอดต้นนี้นะครับอันนี้ลงดินไป2 วันแล้วนะครับนี่ลงไป2 วันนะครับตอนลงเนี่ยมีแค่ปียอดนะครับผม ตอนนี้ยอดบานแล้วนะครับยอดเดินเร็วมากครับผม สุดจริงๆครับ สวยด้วยนะ ใบรูปร่างสวยเลย อันนี้ใบมันหักครับผมได้ดอก สวยนะครับ อันนี้เหรียญทองนะครับผมเหรียญทองแท้ นี่ดูใบนะครับ เห็นไหม ใบคือเว้าแท้นะครับผมมีเว้ามีอะไรพร้อมนะครับ แต่ว่าก้านแดงหน่อยๆนะครับ อย่ารอพอต้นโตก็หายเองนะครับ อันนี้เป็นแตงกวานะครับ ต้นนี้ผมตั้งตากแดดทิ้งไว้นะครับใบเหี่ยวเลยรากเดินไม่เต็มที่นะครับตอนนี้รากเดินแล้วนะครับแล้วก็เราต้องกันสแลมมุงแดดไว้ให้เขาด้วยนะครับเพื่อไม่ให้ร้อนเกินไป เหมือนต้นนี้ผมไม่ขึ้นสแลมนะครับเพราะว่า ต้นผมตากแดดไว้เป็นประมาณ 1-2 อาทิตย์แล้วนะครับต้นไม่มีปัญหานะครับผมก็เลยลงดินโดยไม่กั้นสแลมได้แล้วนะแล้วก็เอาเทปปันออกนะครับอันนี้เดือนกว่าๆนะครับถึงจะแกะได้เทป รอให้มั่นใจก่อนนะครับว่าติดดีๆค่อยแกะออก อันนี้ตอนกิ่งนะครับเพิ่งลงไปเมื่อวานนะครับยังไม่มีตาอะไรออกมานะครับนี่ของผมต้นตอนกิ่งจะเหลือดัวๆแบบนี้เลยนะครับแบบเหลือลำต้นอย่างเดียวนะครับแต่ว่าข้างล่างมีรากนะครับ ก็กิ่งจะเหลือแบบนี้เลย แบบไม่มีใบไม่มียอดนะครับผมจะทำแบบนี้ทุกต้นนะครับสำหรับต้นตอนกิ่งของผมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต้นของเราเริ่มสวย เห็นไหม เดี๋ยวไปดูต้นติดตานะครับ ติดตาก็เริ่มสวยนะครับ ลงไปเมื่อวานเพิ่งมีเป็นตุ่มตามาวันนี้ยกตายอดขึ้นมาแล้วนะครับเห็นไหม สวยมากนะครับเริ่มสวยนะครับ นี่คือเสียบตานะครับผมติดก็คือง่ายๆว่าติดตานะครับเดี๋ยวต้นก็เดินมานะพอต้นสูงมาถึงหลังคาสแลมของเราเราก็เอาสแลมออกได้แล้วนะครับ นี่ <coughs> คอนโดนะครับคอนโดมิเนียม มีตาอยู่ข้างในนะครับ รู้เห็นไหมนะ มองยากนะครับผมกั้นมาแล้ว สวยๆเลยครับ นี่สวนของเรานะครับ รอโตเนี่ยดูสวยแน่นอนนะครับ สุดยอดไปเลยครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็รอติดตามฝากติดตามชมวิธีการปลูกต้นเสียบยอดให้โตไวนะครับว่าจะปล่อยคลิปเย็นๆนี้นะครับหรือตอนค่ำนะครับผม ฝากด้วยนะครับผม ครับไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับ